มาถึงแล้วนะครับ ปลาหมอสีร้านพี่เอก วันนี้พี่เอกมีปลาใหญ่แฮะ ไม่มีลูกปลาเล็กเลยนะครับ โอ้โห ไซส์ห้านิ้วถึงห้านิ้วบวก แต่ปลามีความสวยค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่เอก
ครับพี่สวัสดีครับ
<laughs> รบกวนขอราคาหน่อยพี่ present ราคาให้หน่อย
อ่าได้พี่ตัวสี่ร้อยพี่
สี่ร้อยสี่ร้อยนี่คือแถวบนหมดเลยเหรอ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
พี่
ได้
ช้อนได้ไหมได้เนาะ
มาเลยมาเลย
อ่า พี่เอก present เลย มันเป็นกำฟ้านี่นะ
ครับครับลูกเอฟจ้า
ลูก F กำฟ้านะครับทรงกระชับ
ตัวสั้น อ่าปอมปอม
อืม มุกข้ามหัว
อ่าพอได้อยู่นะ
กี่นิ้ว ห้านิ้วไหมพี่
ประมาณประมาณ
ประมาณห้านิ้วเนาะ โห ตัวนี้มันกึ่ง เขาเรียก short body ไหมพี่อย่างนี้
ก็ก็กระชับนั่นแหละครับ
กระชับเนาะ เรียกแค่กระชับเนาะยังไม่ถึง
ใช่ใช่
short body ประมาณเกือบห้านิ้ว เป็นมุกทั้งตัวกำฟ้า เออ เป็นลูก F นะครับ
ลูกเอฟลูกเอฟ
ลูก F อืม สวยเลย สี่ร้อยบาท คอกเดียวกันไหมเนี่ย มุกเหมือนกันเลยอ๋อ
ครับครับครับ
คอกเดียวกันเนาะ
ครับบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน ตัวนี้เป็นทรงปกติพื้นฐาน
ครับครับ
มุกข้ามหัว โอ้ ตัวนี้ก็ สี่ร้อยบาทนะครับ ไม่
ไปต่อยอดก็ได้
ไม่ใช่ตาแดงนะตาเหลือง
ครับเหลืองเหลืองมนมน
ตาเหลืองเหลือง
ใช่ใช่เป็นลูกเอฟอะครับผ่านแล้ว
ลูก F อืม ต่อมา อันนี้คอกเดียวกันไหม
ใช่ใช่ครับบ้านเดียวกัน
อ๋อแต่คนละเนื้อเนาะ บ้านเดียวกันคนละเนื้อ
บ้านเดียวกัน ใช่ใช่
ตัวนี้มุกจะน้อยกว่า
ครับ
ราคาล่ะครับ เหมือนกัน
ครับเท่ากันเท่ากัน
สี่ร้อย
ครับอันนี้ power
อันนี้ flower อันนี้ใหญ่กว่าหน่อย โอ้แต่มุกก็เยอะนะ มุกสวยเลย
อ่า
โอเค ต่อมาด้านล่างเหรอพี่
ครับ เอาใหม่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  อันนี้ประมาณราคาใกล้ๆกันเลย
ราคาใกล้ๆเคียงกัน
ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบมันใหญ่กว่าหน่อย
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ อ๋อ ใหญ่กว่าใช่ใช่
ครับ อ่า
อืม บ้านเดียวกันไหมพี่
อันนี้บ้านเดียวกันข้างบนนั่นคนละบ้าน
อ๋อ ข้างบนคนละบ้าน
ใช่
อืม อันนี้บ้านเดียวข้างบน
ครับครับ
เหมือนกันเลย อันนี้เท่าไหร่พี่
อ่าประมาณสี่ห้าประมาณหัวก็เดินดีอยู่ลงใต้คาง
อุ๊ย
ก็ว่าว่ะ
<laughs> เต็มหน้าเลย
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับประมาณประมาณพอได้
สวยครับชุดนี้สำหรับคนที่ชอบปลามุกนะ
ครับ
ตัวหนึ่ง ตัวสอง ตัวสาม สำหรับคนชอบปลามุกผมว่าสวยเลย
แล้วก็ แล้วชุดนี้ก็ชุดที่บ้านเดียวกันแต่แต่แต่คนละเนื้อ
คนละเนื้อ อ๋อ ชุดเดียวกันแต่คนละเนื้อนะครับ แต่มุกอะลอยเหมือนกัน
นะครับเดินเป็นเส้นนะ
มุกเดินเป็นเส้นเล็กแต่ลอยเหมือนกัน คนละเนื้อ หุ่น flowerhorn
ครับ
ราคาเหรอครับ
ประมาณห้าร้อย
ตัวนี้ห้าร้อยเด่นกว่าเขาหน่อย
อ่าใช่ครับ
หัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> ใช่
สีต้องไปทำมาหน่อยนะ
แต่เนื้อมันชมพูสีไปเร่งหน่อยแดงสวยเลย
ใช่ใช่ครับต้องไปไล่ต้องไปไล่มาหน่อย
ไล่สีสักหน่อย
ใช่
เอ่อ พี่วันนี้ไม่ไม่มีปลาหรือว่าผมมาช้า
ปลาปลามันมีน้อยเลยครับตรงนี้
มีน้อย อ๋อ
ตรงนี้ปลายังรู้สึกขาดขาดกันอยู่
ปลายังขาดกันอ๋อ
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็สวยลูกเอฟ
พอได้ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ประมาณเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะครับ หัวใหญ่กว่าใครเพื่อน
พอได้อยู่ครับ
<laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณครับ มาต่อกันที่โหลน้อยๆของร้านพี่ลงนะฮะ เฮ้ย อันนี้มีหนอนมาขายด้วย หนอนแมลงวันตัวเล็กขีดละแปดสิบบาท มาดูปลาหมอสีดีกว่า เฮ้ย ราคาไม่ได้ติดไว้อะ แต่ปลาสวยนะ เป็นปลาไซส์ไม่ถึงสามนิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง ตัวนี้ถึง ตัวนี้ตาส้ม เนื้อตัวปลาเหมือนจะออกลอกๆหน่อยๆนะครับ น่าจะมีสายเลือดลอกที่เราเรียกกันว่า จี บี นะครับ ตัวนี้ออกไปทาง flowerhorn แดง แต่หัวไร้ mark นะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ออกมุกเลยไม่ถึงสามนิ้วนะครับ แล้วก็ flowerhorn แดงสามนิ้วโดยประมาณ เอ่อ ผมคาดเดานะ น่าจะเป็นชุดสองร้อยพอดีผมเดินเดินมาจากร้านพี่ลงแล้ว มีเขียนราคาไว้สองร้อยบาทนะครับ เนื้อตัวปลาคล้ายๆกัน ผมคาดเดาว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดสองร้อยนะครับ เป็นการสันนิษฐานก่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูปลาถุงนะฮะแปดสิบบาท โอ้แปดสิบบาทก็มีมุกข้ามหัว แล้วก็มีเนื้อเป็นปลาลูกเอฟนะฮะ ขนาดตัวปลาประมาณสี่นิ้ว หัวก็มีนะฮะแปดสิบบาทนะครับ เป็นปลาลูกเอฟนะ ตัวที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ่อ พี่เขาเขียนแปดสิบบาทตรงนั้นราคาผิดหรือเปล่า จะเขียนร้อยแปดสิบหรือเปล่า มันใกล้เคียงกันอะเผลอๆข้อเดียวกันด้วย ลืมเขียนเลขหนึ่งไหมอะอุ๊ยอุ๊ยทำไมถุงตั้งไม่อยู่ ต่อมาโอ้ยไม่ลืมเขียนเลขหนึ่งหรอก ถุงนี้ก็แปดสิบเหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นแปดสิบบาทแหละถูกต้องแล้วแปดสิบบาทนะฮะ เป็นปลามุกลูกเอฟทั้งสามตัวเลยนะครับ มีหัวชัดเจนเนาะแปดสิบบาท โอ้ย อันนี้กำลังจะล้มถุงนี้ ก็น่าจะแปดสิบหรือเปล่านะครับ โอ้ย อันนี้หัวดรอป อ๋อใช่ครับแปดสิบเนาะเพราะว่ามีราคาติดอยู่ก็น่าจะเป็นชุดแปดสิบทั้งหมดนะครับ
เห็นเขาติดกันไปเมื่อวาน ตัวฝ่ามืออะไร
ไปชมร้านพี่เปิ้ลข้างในกันต่อครับ มาต่อกันที่ร้านพี่เปิ้ลนะฮะ สวัสดีครับพี่เปิ้ล
ครับ
โอ้ยเหมือนจะเปลี่ยนแปลงเอาหินออกเหรอ
ใช่เขาจะเอาทิ้งเพราะว่าดูแล้ว น่าจะ อมเชื้อโรค
อ๋อ
เพราะช่วงหนาวเนี่ยปลาป่วยเยอะ
ช่วงหนาวปลาป่วยเยอะเลยเอาหินออกเพราะกลัวว่ามาหินจะอมเชื้อโรค
ใช่เพราะว่ามันเราก็เลยเอาออก
อืมก็คุยง่ายทำความสะอาด
ใช่เอาออกเลยดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตชมด้านในหน่อยนะพี่
ครับครับ อันนี้จะเป็น two-tone
ทูโทนเหรอ
ใช่ เปลี่ยนไฟไฟหลอกตา
<laughs> อ้าวปิดไฟอย่าเปลี่ยนไฟก่อนนะครับพี่เปิ้ลบอกเมื่อกี้ใช้ไฟสีแดงพี่เปิ้ลบอกว่ามันหลอกตา พอใช้ไฟสีขาวมันไม่เห็นความแดงเลยเดี๋ยวพี่เปิ้ล
หืม
<laughs> มันเห็นปลาไม่แดงอะเดี๋ยวทีนี้มันกลายเป็นปลาชมพู
ไหนครับ
เป็นเนื้อ two-tone นะครับตัวนี้
นะครับ ตัวนั้นเปิดไว้พันหนึ่งพี่ ตัวนี้พันใช่ปลาเพิ่งมาเลยครับ
อ๋อพี่เปิ้ลขายปลาก่อนนะครับ
เนี่ยหัวเด้งมันเด้งในกระป๋องเลย
เดี๋ยวเราให้พี่เปิ้ลขายของก่อนเราต้องหลบ <laughs> หลบก่อน โอ้โหตัวโชว์วันนี้เรามาเจอตัวสวยอีกแล้ว ตัวโชว์วันนี้ทางพี่เปิ้ลไม่ได้เขียนราคาไว้นะครับ เป็น kamfa เอฟ สอง เนื้อ two-tone นะครับ ค่อนข้างสวยหุ่นสวย เอ้ย เอ๊ะกล้องผมเป็นไรเนี่ยไม่ยอมโฟกัสปลาเลยไม่รู้ว่าพลาดไปกี่ตัวแล้วเนี่ยที่มันไม่โฟกัส ผมขอปิดกล้องก่อนนะฮะ โอ้กล้องสับสนนะ เอ ไอ สับสนไม่รู้จะจับตรงไหนเป็น พื้นจริงพื้นหลักเนาะ <laughs> ตัวนี้ประมาณสามนิ้วนะครับขออนุญาตอธิบายไปเลยเนาะเพราะว่าเหมือนเขาจับโฟกัสไม่ได้ ปลาประมาณสามนิ้วเนื้อมุก มุกแดงนะครับเนื้อ two-tone ปลาเพิ่งมานะยังทำหางลู่ตัวลู่มีความกลัวอยู่ พี่เปิ้ลใช้นกแก้วในการล่อปลาเพื่อไม่ให้ เออเพื่อให้ปลาฟื้นตัวเร็วไม่ใช่เพื่อไม่ให้ฟื้น <laughs> เพื่อให้ปลาฟื้นตัวเร็วนะครับหายตื่นไวและปลาจะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนราคาไม่มีติดไว้นะเดี๋ยวผมสอบถามให้รอพี่เปิ้ล ขายของให้ลูกค้าก่อนเนาะ เรามาชมด้านในกันนะครับ เมื่อกี้พี่เปิ้ลปิดการขายแล้วนะครับ แต่ทางคุณพี่เจ้าของปลาที่ซื้อเมื่อกี้อนุญาตให้ถ่ายได้นะครับ โอ้โห เอฟ สอง นี่นะ
ใช่ไซส์ประมาณ
เอฟ สอง ทูโทน สองนิ้วมั้ง
ได้นะสองนิ้วนะฮะสองข้อนิ้ว
ประมาณสองนิ้ว สอง <laughs> เผลอๆไม่เต็ม ปลาเล็กมาก ทำไมฟอร์มมาเร็วจังเลยพี่
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็น หัวปลาในคอกเลย
อ๋อ หัวปลาในคอกเลย
อันนี้คนละบ้านกับที่ผมไปเอามานะอันนี้บ้านอีกบ้านหนึ่ง
อ๋อ อันนี้คนละบ้านกับชุดด้านหน้า
ใช่ นี่นี่เป็นปลาปลาบ้านเดียวชุดชุดเดียวกันนะ เออผมก็ยังงงเลยว่าทำไมเนื้อมันมีสองอย่าง
อ้าว
แต่เขาบอกว่าเนี่ยยืนยันว่าปลาปลาคอกเดียวกัน
คอกเดียวกัน
คอกนี้ก็คือจะเป็นออกเป็น จี บี ลอก
จี บี ลอกใช่
แต่ตัวนี้มันออกมาเป็นเป็นแบบเหมือนเหมือน
กำฟ้าลูก F
หรือว่าหรือว่าปลามัน
เอฟสอง
ปลามันคนละพ่อคนละแม่แต่มันรวมอยู่ในอยู่ในตู้เดียวกันแล้วก็แยกฟอร์ม ผมก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมปลามันเป็นไปได้เหมือนจะมีสองเนื้อในคอกเดียวกันนี่
ไม่ มันก็
งงไหมงงไหม
มันมีความเป็นไปได้อยู่พี่
ใช่ไหม
กำฟ้ามันแตกออกมาเยอะเลย
เออแล้วดูดิมันอยู่ ดูปากมันก็ไม่เหมือนกันเลยคุณดูปากมันนะใช่ปะ
อืม
แต่ตัวนี้ลอกลอกแบบลอกเคลียร์เขาก็ยังยืนยันว่าเป็นปลาคอกเดียว
ไอ้นี้ออก ออกเป็น จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ เนื้อทูโทนด้วยมุกข้ามหัวด้วย คือที่พี่เปิ้ลอธิบายอย่างนี้หมายถึงว่าเนื้อปลามันต่างกันค่อนข้างมากนะครับ มากจนดูไม่ออกว่ามันเป็นคอกเดียวกันเลยอ่ะ ถ้าคอกเดียวกันอย่างผมพาดูบางทีมันมันดูออกไงว่าเป็นคอกเดียวกัน แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันดูไม่ออกว่าเป็นคอกเดียวกันเลยนะฮะ พี่เปิ้ลเลยบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันผิดคอกกันอะไรอย่างนี้นะ แต่สายยืนยันมาเป็นปลาคอกเดียวกันแน่นอนนะครับ เนื้อปลากำฟ้านี่แหละเป็นสิ่งที่ มันมันหาความนิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ มันถึงมีราคาสูงกว่า Flowerhorn Flowerhorn ทำออกมาก็คือคล้ายคลึงกันหมด คล้ายๆพ่อคล้ายแม่ทั้งหมดนะครับ แต่กำฟ้าจะไม่ใช่เนาะ เปอร์เซ็นต์ความสวยก็จะน้อยกว่าด้วย ราคาจึงสูง
อ๋อ
ผมเป็นเคยทำมาก่อนไง <laughs> เลยพูดได้
หายไปแล้วหายไป
<laughs> ตัวนี้ปิดไปแล้วนะครับสวยมากนะครับ
วันอังคาร
โอ้ย กล้องผมมีปัญหาแล้วนะ ไม่ยอมโฟกัสปลาเลยอะ
วันจันทร์จะหยุดเพราะว่า
ขออภัยนะฮะ เหมือนกล้องมีปัญหาหรือว่าหน้าตู้ มันสับสนกับตัวปลา มันหาจุดโฟกัสไม่เจอ
โอ้แล้ว
ต่อมานะครับ ด้านข้าง
เล็กมามีโอกาสไปไกลกว่าเยอะใช่มีโอกาสไปไกล
ด้านข้างก็เป็นลูก F เนื้อทูโทนนะครับ บางตัวตาขาว บางตัวตาเหลือง ตาส้มนะครับ ตรงนี้ อ๋อ มีก็ขายไปแล้ว ตัวนี้ โอ้ อันนี้มันออกคล้ายๆปลาแดงที่เราเรียกกันว่า ซินหรือเปล่าพี่เปิ้ล คล้ายๆซินใช่ไหมเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่จริงครับ
คล้ายๆซินนะครับ ตัวนี้ คล้ายซินเลยนะ เนื้อแดงมาก ในอนาคตถ้าแดงทั้งตัวอย่างสวยเลย ตลาดต่างชาติอย่างชอบนะครับ แต่ตลาดต่างชาติจะไม่เอาเนื้อติดมุกเลยนะ ตลาดต่างชาติจริงๆที่เล่นจะไม่จะไม่เอาเนื้อติดมุกอย่างนี้นะ มุกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่อยากได้นะ เขาอยากได้แบบเนื้อแดงอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้อ่าน่าจะเป็นคอกเดียวกันนะครับ ตัวนี้ติดมุกเยอะหน่อย แต่เนื้อใกล้เคียงกันนะครับ อ่า นี่นี่อีกตัวหนึ่งนะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลย นี่เดี๋ยวเรามาคลายความสงสัยว่าตัวนี้คอกเดียวกันหรือเปล่า หน้าน่ะใช่แต่มุกกับหุ่นไม่ใช่ พี่เปิ้ลครับ
ครับ
คอกเดียวกันไหมพี่สี่ตัวเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คนละข้อ
ไม่ใช่เนาะยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ใช่ตัวนี้ตัวเดียว
นี่ไง นี่นะฮะความแตกต่างที่พี่เปิ้ลบอกตัวนั้นน่ะมันดูไม่ออกเลยว่าเป็นคอกเดียวกันเพราะมันแตกต่างกันมาก
ใช่
เห็นไหมฮะเนี่ยนี่ก็ดูดูอ่ะดูแตกต่างว่าไม่ใช่คอกเดียวกันนะพี่เปิ้ลก็บอกมีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ใช่คอกเขาแต่ส่วนคอกเขาก็คือหนึ่ง
ว่าอาจจะ คนละแม่ ข้อเดียวกัน
สอง สามอย่างเงี้ยดูออกนะครับว่าเป็นคอกเดียวกัน มีตัวขั้นกลางตัวเดียวที่ไม่ใช่คอกเขานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดูออกได้ชัดเจน <laughs> แต่อันนี้นี่สิอ๋อตักไปแล้วเนาะอันนี้ดูไม่ออกเลยพี่เปิ้ลยังสงสัยแต่ว่าสายยืนยันว่าคอกเดียวกันชัดเจนนะฮะ
เออจะฝากนานไหมครับเพราะว่า
ต่อมาตัวนี้ ผมแอบได้ยินราคาเมื่อกี้ลูกค้าถามพี่เปิ้ลบอกว่า หกพันห้าร้อย นี่นะฮะตัวสวยนะตัวโชว์หน้าร้านเลย อ๋อแล้วทำไมมันไม่โฟกัสเนาะผมจะทำยังไงให้มันโฟกัส ใช้กล้องช่วยโฟกัสไหม เอานี่นิดนึงเอาช่วยหน่อยโฟกัสหน่อย วันนี้กล้องผมไม่โฟกัสเลยพี่เป็นไรไม่รู้
อ่า
เพี้ยนไปหมดแล้ว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ที่เปิดไว้สองพัน
เอาผมได้ยิน หกพันห้าร้อย ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ปลาไม่ถึงเกต <laughs> ยังไม่ถึงเกต
<laughs> ผมได้ยินพลาดสองพัน
ครับ สองพันครับตอนนี้เล่นสองพัน
ไปได้ยินมาจากไหน หกพันห้าร้อย เอาไปแล้วผมอาการหนัก
ใช่ หัวมันยังมันยังมันยังโล้นอยู่ไงใช่ปะ
อ๋อ
ใช่ไหมถ้ามันข้ามอีกสักหน่อยนะ
มันก็จะดีราคาดีกว่านี้
เห็นไหมฮะ ใช่ราคาดีกว่านี้แต่ตัวนี้ตัวนี้มาแรกหัวใหญ่มากเลยนะหัวใหญ่
อืม
อันนี้ผมสลับสลับขึ้นมาทีแรกอยู่ตู้ล่างย้ายขึ้นตู้บน
อ๋อ ทีแรกอยู่ตู้ล่างย้ายมาไว้ตู้บนสรุปราคา
ใช่
สองพัน นะครับขออภัยผมบอกผิดนะ
ครับ
เมื่อกี้นี้น่าจะฟังพลาด
ครับ
เนื้อทูโทนสาเหตุที่พี่เปิ้ลบอกว่าเกรดไม่ถึง หกพันห้าร้อย เพราะว่ามุกหนึ่งยังไม่ข้ามหัวนะพี่เปิ้ลอธิบายเมื่อกี้ชัดเจนนะครับ
ใช่มันเหลือตรงกลางอยู่หน่อยนึงไง
เหลือตรงกลางเอาไว้ <laughs> เหลือตรงกลางเอาไว้
เพราะเดี๋ยว เพราะเดี๋ยวนี้ดูเก่ง
เอ
ต้องดูแบบลายเส้นต้องข้ามเลย
อ ต้องดูลายเส้นต้องข้ามเนาะ
แต่แต่
แต่เนื้อตัวสวย
ใช่เนื้อตัวสวยครับหัวหัวแต่หัวแน่นอนหัวใหญ่แน่นอน
เพราะว่าตอนมาหัวใหญ่กว่านี้
ใช่ครับแต่ หัวมันใหญ่กว่านี้ขึ้นเป็นเป็นลูกแก้วแล้วอะก้อนแล้วอะ
อืม อ๋อ
นี้ก็เลยลองสลับเขาอยู่ตู้ล่างเขาจะตื่นตื่นกลัวแบบตัวนั้นอะตัวนั้นก็ตัวนั้นก็หลบมุม
อ๋อ ตู้ล่างตื่นกลัวเลยย้ายไว้ตู้บนอ๋อพอเอาตัวใหม่มาลงตู้ล่างแทนก็ตื่นกลัวหลบมุมเหมือนเดิม
ใช่ใช่
<laughs> เหมือนตู้ล่างปลากลัวเนาะ
ต้องหานกแก้วลงไปให้เขา
อืม
เอาไว้สั้น
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าปลาหมอสีตลาดจตุจักรนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใดสนใจก็จะสั่งทางผมก็ไลน์ท้ายคลิปนะครับเป็นไลน์ของทางพี่หนันติดต่อทางพี่หนันได้เลย ส่วนท่านใดจะมาเลือกซื้อเองก็ อันนี้เบอร์พี่เปิ้ลหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าร้านพี่เปิ้ลมีป้ายนี้แล้วกัน <laughs>